ฮัลโหลทุกคน มา มื้อนี้สิตำบักหุ่งสู่กินเด้อจ้า พบเจอกันวันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง มา วันนี้เรามาตำมะละกอกัน มาเด้อ มาเด้อ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง มา มา วันนี้ไม่มีมะเขือเทศ อ้าว ใส่แล้ว <laughs> วันนี้ไม่มีมะเขือเทศ มะเขือเทศบ่มี <coughs> เอ้ย อากาศดีดีวันนี้ วันนี้อากาศดีเรามาตำส้มตำกินนอกบ้านกันนะจ๊ะ <coughs> คันคอ มีดก็ไม่คม อือหือ อืม อืม แซ่บแซ่บ ขาดมะเขือเทศ <coughs> คันคอ ยังไง ขาดมะเขือเทศเด้อ มาเด้อ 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 ตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆเด้อ มื้อนี้เด้อ ไม่มีมะเขือเทศก็ไม่เป็นไร น้ำตาลไม่ใส่นะคะ เพราะแม่จ๋าไม่ชอบกินส้มตำหวาน มา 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 มะละกอของเรา ใส่ลงไป ใส่ลงไป มา ยั่วไข่ยั่ว อืม หอมห้วยห้วย มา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 ทุกคนเสร็จแล้ว เลิศเลิศ เลิศเลิศเลย เลิศเลิศเลย ไม่มีมะเขือเทศไม่เป็นไร มะเขือเทศขาดมะเขือเทศ นี่ นี่ อืม นี่ทุกคน มาลุยกันเลยแล้ว มาชิมชิมชิม อืม